อบรม นวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านได้ เสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้นะครับ
เทศบาล sriracha ท่านวิทยากร จากทางโรงพยาบาล พนัสนิคมนะครับแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ผมมีความยินดีและก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด อบรม นวดฝ่าเท้ามาสนใจแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยการแพทย์แผนไทยเพิ่มมากขึ้น ผู้เข้ารับการอบรมการนี้นะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยถามว่าผู้เข้ารับการอบรมจะได้ประโยชน์อะไรนะกับเราต่อไปในอนาคต เทศบาล sriracha เนี่ยมีแนว สี่สิบ ล้านบาท มี ที่ทันสมัยที่สุดของของศรี ตรงนั้นเนี่ย มีส่วนการนวดเท้าด้วย ท่านเชื่อไหมว่า ทำโครงการนี้ มีผู้คนสนใจนะครับโดยเฉพาะนักท่องจีนสนใจที่จะเอามาดูชม นะครับ ไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน คน ก็สำคัญเหมือนกันเพราะไม่งั้นเนี่ยมือไม้ หงิกแน่นิยมนะครับ ที่ผมเลือกที่ผมเลือก นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเป็นการดีด้วยซ้ำไปที่จะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งให้คน sriracha ทำให้ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีวิทยากรที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ ซึ่งวิทยากรจากทางโรง
เรื่องของ การทำลูกประคบเนาะมีใครเคยเรียนไปแล้วบ้างไหม
หัวหน้ากลุ่มงานการแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลพนัสนิคมนะคะอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะ จะเรียนทั้งหมดสามสิบคนนะคะอ่าถ้าเราเรียนแล้วไม่มีผู้นี่ก็ลำบากนะคะก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะความรู้ความรู้ก็จะได้แค่นั้นเพราะว่า นวดสำคัญที่สุดเลยอ่ะก็นวดเท้ากันแต่นวดให้เป็นนวดให้เป้าหมายตามหลักของเราคือลูกค้าเกิดความพึงสาวสามนอประจำอยู่แล้วในลองปรบดูสิคะตื่นเต้นไหมคะ สี่สิบข้อไหมนะคะ หนึ่งใบนะคะ ชั่วโมงส่วนรุ่นไม่ต้องใส่ เลขที่ข้อสอบท่านได้เลขอะไรไปในกระดาษ อ่าเลขที่ห้า ชื่อเหมือนครูเลย มันมีสองตอนนะคะข้อสอบ ต้องเอานิ้วโป้งเขากลางออกเอานิ้วโป้งไปแปะเนี่ยแปะไว้ข้างนี้
สองอันนี้ นิ้วใช่ไหมก็คน
เราต้องเอียงเท้าเราต้องเอียงเท้าไปด้านข้าง เพราะเราจะพูดด้านในเราต้องเอียงออกไปข้างๆทำอย่างนี้ค่ะ อ่าขาเราก็จะแตะครีมแตะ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 ด้านนอกแตะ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 ด้านในเราจะเริ่มนวดจากด้านนอกก่อน
ไปฝึกพับขาก่อน
มาเรียนนวดแต่ไม่นวดไม่ได้แต่ทำได้หนึ่ง มาหนึ่ง กลับหลัง กลับหลังอ่ะ เนี่ยพับไปมุมเนี้ยเข้าหากันอย่างเงี้ย แล้วเราก็ได้นะคะ ถ้าเป็นหอยปุ๊บมัน เราก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ได้เพราะว่ามันมันต่ำไปเรานวดไม่ได้อะค่ะเนาะแต่แต่ในชุดเมื่อวานเห็นไหมชุดที่เป็นเก้าอี้เบาะหนังอะถ้าเป็นแบบนั้นอะเราวางขาเห็นไหม ต่อไป หมอจะไม่ปวดหลังด้วยถ้าหมอนั่งทื่อๆตรงๆอย่างเงี้ยหมอจะปวดหลังนะคะเรียกว่าท่าตบส้นเท้าก็ได้หรือว่าท่าลูบส้นเท้าก็ได้ ค่ะ ท่านึงต้องให้ได้อย่างน้อยห้าครั้งนะคะ ตำแหน่งในการจับมือไม่ได้จับเท้านะคะมือจะเลื่อน หันไม้ไปทางไหน แต่ละนิ้วเราจะนับนิ้วละห้าครั้งนะคะมา สวัสดีค่ะบอกว่าข้างที่จะนวดไม่ได้เช็ดอ่ะ ต่อไปค่ะปั่นปลายเท้าเลื่อนมือ สามร้อยเราได้ร้อยห้าสิบอ่ะ เขาให้เท่าไหร่ไม่รู้ อ่า เส้น เอาไปไว้ที่ฝ่าเท้าซะเอานิ้วโป้งของหมอ ข้างด้านนอกเวลาเลื่อน แล้วก็กาง คลุมไปให้ทั่ว ห่อไว้ข้างหนึ่งคู่นี้ก็เหมือนกันห่อไว้ข้างหนึ่ง เราถ่ายเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่ง ถ่ายก็อีกคน
หนูถ่ายทั้งสองแบบเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวเราเอาท่าสวยก่อนนะก่อนที่จะนวดจริงนะคะเราเอาท่าสวยก่อนนะไปพร้อมๆกัน เอาเนาะ ประมาณนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะลูกเก้าท่านะ
เราควรจะร่วม
ทำท่าทำท่านี้ต่อเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต่อเลยเนาะ
ฉันฉันเธอก็ทิ้ง เธอบอกฉัน ต้องเข้าใจฉัน ทุกอย่างผ่านไปแล้ว ส่วนเธอ
เท้าหนีบสองนิ้วแล้วไปนวดข้างนอกสี่ท่าลูกยาวขึ้นวงกลมเกาเออทำท่าคุกเกา สามสองหนึ่งใช่ไหมคะกินใน ตะตุ่มแล้วก็ไปที่ข้อเท้าท่ารีดข้อเท้าขึ้นแล้วก็ท่า อิสระท่าการเด้นเนาะที่เข่าเนาะ ใครใครใครเสร็จขั้นตอนสามแล้ว ขั้นตอนนวดเข่าก็คือเอา
นะครับ แล้วก็คณะวิทยากรแล้วก็ หัวหน้าส่วนการงานทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้อบรมทุกท่านนะครับ ก็อันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเรื่องเรื่องนวดฝ่าเท้าเนี่ยติดตัวไปไม่อดตายแน่นอน
พูดคุยกับผู้ที่เข้ารับการอบรมนะคะ ก่อนที่เราจะในวิธีประกาศนียบัตรด้วย อยากจะแนะนำให้กับสังคมน้อยปลัดเทศบาลเมือง sriracha ค่ะ ผมเป็นตัวแทนแบบซักซ้อมการรับใบประกาศไปแล้วนะคะ นางทิมกุลจำเอี่ยมเดชค่ะ สี่ท่านต่อไปนะคะ นางสาวอินถาจิตกราด นางสาวจันทิมาภูสม ตั้งสกุล นางสาวทิพวรรณนาคสุดค่ะ นายปฏิพัฒน์ศึก ก็อยากจะมีภาพเดี่ยวแล้วก็ภาพกลุ่มน้ำฝนถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ห้าระดับผ่านการอบรมหลักสูตรประพัฒน์ค่ะเจริญสันติสุขค่ะรองนายกเทศมนตรี
มีความยินดีอย่างยิ่งค่ะ ที่สำเร็จลุล่วงราบรื่น นะคะกับขอบพระคุณท่านมากๆค่ะทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนก็